นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หน่วยล่า
มองไม่ได้หนึ่งคน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่
สี่ศูนย์สองวันนี้
เห็นนะ
นี่ถุงมือนี่จบเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่ไม่ไม่ตัดมันแคบอ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวดีกว่าเอาข้างนอกก่อน
รถใหม่ด้วยต้น
มีข้างข้างข้างล่างมันไอ้ ไอ้นั่นน่ะตรงฐานเนี่ยมันเปิดอยู่เพราะว่ามันเป็น
หัวหัวอยู่นี่
กำลังจับวรนุชนะครับวรนุชเข้ารถ
ออกแล้วพี่ ไปเครื่องมันพี่ครับพี่ครับออกก่อนครับพี่ครับออกก่อนครับ ออกก่อนครับ
ให้มันออกเหรอ
ไม่ให้พี่ออกก่อนครับผมเดี๋ยวทำงานก่อนครับ เดี๋ยวมุงเดี๋ยวพอมันวิ่งมาเราจะได้ช่วยกัน
อ๋อ นี่เตรียมพร้อมแล้วนะ นี่
ลงรถ ครับผม
ดูรถให้หน่อยดูรถให้หน่อยข้างหลังอ่ะ เจ้าหน้าที่ดูรถหน่อย
ลงแล้ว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  ลงแล้วลงแล้ว กำลังเลื้อยกำลังเลื้อยลง
ข้างล่างมันเป็นไอเนี่ยฐานอยู่อ่ะ ออกแล้วเหรอ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วข้างหลังแล้ว
ช้าช้าช้า
รถของนี่
ไอ้รถไอ้รถ ระวังระวัง
เข้า เข้าคันนี้เราวุ่นหน่อยนะเนี่ย
ต้องระวัง
เอ๊ะมันรู้ว่าเจ้าหน้าที่มามันกลัวนะแต่พวกเราอยู่ตั้งนานมันไม่กลัว
ได้ปะ
เอาไหมพี่แจ๊บ
เนี่ย
มาหาเป็นสาม ทันไหม
ไม่ทันไม่ทัน
นี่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  เบาก่อนเบาก่อน
เรียบร้อย
เสร็จ ภารกิจ
ต้น
น่าจะจับได้เลยเนี่ย
โอ้ขี้แตกเลย
โอ้ โหแข็งแรงมากครับ มันสู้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 
แข็งแรงมากเลย
แข็งแรงมากเลยครับแข็งแรงมากเลย
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
อ้าวถ่ายรูปเลยครับนี่นี่นี่
เมียทั้งคู่
นี่เข้ากล้องหน่อยขึ้นเลยกล้องหน่อย
โอเค
หันทางนี้นะพี่ทุกคน
เยี่ยม
ครับพี่
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับพี่
เออไปอยู่ที่ของเธอโอเค
เอาไปขังไว้ก่อนครับ
ขังไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ต้มยำนะ
ใช่
เอาไปเลยผมยกให้เลยเนี่ย ใส่ถุงให้แล้วไป
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเด็กที่เลยครับ
ไปสิ
พี่ตั้งตรงนี้เหรออ๋อต้อง
ขอบัตรตามตาม
เออ
ยาไป
เออ
แต่เราลงไปรถส่วนตัวไม่ได้นะ
อืม
ถ้าสงวน
เออ
สงวนเลย
ออกกฎหมายมาบริษัทสงวน
เออ
ดีนะครับลงลงง่ายหน่อย
ครับลงง่ายลงง่ายลงง่ายมันไป
กลัวมันจะหนีตอนถ้าเกิดไล่ไปอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นตรงที่ว่าลงตรงนั้น
ใช่มันเปิดอยู่อ่ะ
วันนี้
เอาเลยพี่เพลงเลยพี่
เองนะเข้ารถ
นะบางคันเอาโหลงไม่ได้ต้อง
ลองดู
ตรงใต้พลาสติกไว้นั่น
ได้ตัวนี้มาด้วย
อ่าฮะ
เออ ผมได้มา
แสดงว่าเพิ่งเปลี่ยนใช่ไหมครับป้าย รถเอ้ห้องเครื่องยังใหม่อยู่เลย
อันนั้นก็ใหม่ๆรถใหม่รถ
ใช่
แผ่นแผ่นพลาสติกอ่ะเปิดเปิดอยู่ครับ
ใช่
ขึ้นไปพอดีเลย
มันมันลงเร็วนะเราเรายืนตั้งนานมันมันไม่ลงพอเจ้าที่มามันกลัวมั้ง มันรู้เรื่องราวมันก็เลย
มันรู้โอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณ
มากครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปแล้วมาแป๊บเดียวได้ตัวไป ขอบคุณครับ นี่เจ้าของรถจะรวยงวดนี้ สี่ศูนย์สอง
ครับผมเฮงๆเลยครับ ขอบคุณครับ